งามแห้งไปป่ากระบืนไปเลยเลย โอ้ยเดี๋ยวผูกต้นหนึ่งนี่แห้งใจ โอเค เฮ้ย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 คนละอันคนละอันพี่พี่พี่
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กา แวะมาหาป้านางพี่น้องอยู่ป่าพื้นพี่น้องมื้อนี้กาเพิ่นมาตัดไม้เนาะ ป้าพี่น้องเพิ่นดุดดินพี่น้องไอ้คักอันนี้เนาะ มีแต่ฟืนเต็มเลยพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงรถดุด โอ้ป้านางเพิ่นก็ขนพื้นใส่รถไถ อ่าสบายดีเด้อ
แล้วขอบคุณ โดยสบายดี
สบายด
สบายดี
ี
กอดเช้าไว้แล้วเดี๋ยวนี้ กอดสิกอดมันอยากแดดๆได้ได้หนึ่ง
เออ เลย
เห็นเห็นเห็นคนถ่ายกับสีงามๆแน่ก็มันกอดเช้าไว้
เห็นไหมยันใจละลายว่า
เออ
เราก็ตลกนั่นแหละกันเนาะ
น้องคูณ
ว่าติโต
อันนี้แล้วพอน้องคูณแหละ
โดยได้จักรถเลยปะนาง
เออ บอลรถเดียวนี้ละ
รถเดียวนี่บ่
แม่น
ใส่เลยใส่เต็มเต็มเด้อสุดสวนเด้อ
มาหามือว่านนี่เด้ติดตามแล้วก็มาหา
เออ ป้าพี่น้องไอ้พื้นเพิ่นดุดเนาะคักอันนี้ เจ้าคนเดียวเลยบ่นี่
คนเดียวนี่แล้ว
ป้าสุดยอดเลย
คิดว่ามีครูคิดว่ามีครูกะ อนาคตข้างหน้าบู
คิดว่ามีผู้บ่าวมาหลักตัดซอย
บ่ได้หาเก็บเอาเอง
โนหาเกี่ยวเอง <laughs> เราก็ว่ามั่นใจ
เอ อหาเก็บเอา
เอาก่อนเด้อเอารถมาเองซะ แล้วเราหาเก็บเอา เอาเจ้าได้นี่
เรา เราหาเก็บเอาเนาะเอาเลื่อยบ่ได้เนาะมันบ่ไหว
<laughs>
ก็หาเก็บเอาสิล่ะตัวมันหัก
โดย เพิ่นเอาขึ้นรถพี่น้องคืน
บ่ซ้อนกะ
มีมีแต่ไม้อันนี้เนาะ
บ่ซ้อนกะตลกนำเฮาเลยเด้อ
แล้วว่าตลกเนาะ ผู้เสียงรถดูดพี่น้องคักๆจะมาได้จังโมงบนางสาวนี่
มาแล้วก็ไปไปจอบเตาถ่านแล้วก็ กินข้าวแล้วก็มา
อืมเนาะ
พอดีบ่ซ้อนกับแกพูดละเมื่อ ยามมื้อเช้า
อืม
รอบสองเลยนี่นะก็มาเอาของข่อย
โอ้
แล้วรอบแรกกับของประบุญ
หลับแรงของบ่บน
<laughs> รอบแรกหรือรอบมันที่เที่ยงนี่ละเมื่อ
<laughs>
เมื่อส่งเนี่ยก็มาใหม่
ส่งนี่
โดย พอดีแบบไม้อันพระเจ้าฮักแบบ มันก็บ่ได้ค่อยได้ตัดดอกเนาะบัดนางเนาะ
แม่นหาอย่างเก็บเอา
อืม ป้าดุดไวแฮงอันนี้ฮอดในพี่ละ ดิน
คุณเด้ ท่านฮอดอันสวนมันเขาวะ
อืม ว้าดูโต คักเลยพระเจ้าดุดนี่
เข้มเขาก็เคลื่อนไหวไปฮอดปุ่นอีกเลย
<laughs> เคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวอีกเลย
อยากไปขอกินน้ำน้ำก็บ่ได้เนาะไปใกล้เลย
อ่ะกินน้ำเย็นกับบ่ได้เห็นครับ
<laughs> ได้รถหนึ่งเลยพี่น้องเพิ่นก็
คะแนนสีเอามาใส่แต่ บนเดียวเอาขึ้นบนเดียวมันก็บ่ไหวคนมันก็เลย
อืมเลย
หลายบ่อน
ยาวก็เอายาวเลยเนาะ
อ้าวป้ากับมันนั่นมันเมื่อยได้เรื่อยไปเรื่อยมามันเมื่อยไหม
ทั้งกุ๊กคุณบักใหญ่ทั้งป้ายคนเลยเนาะ
เออ
ฮะ
อันนั้นอันนั้นก็แม่นบ่ของเจ้านะ
มันเมื่อย บ่อันนี้ของโกฝน
เออคิดว่าของเจ้า ของประบนเพิ่น
บ่บนเห็นพื้นหลายบ่ได้แห้งไปพูดไปหน้าจิกจิกบ่ได้หงาใหม่ได้หลายแห้งไป เออ อันอันน้องละคุณก็เมื่อยไปน้ำป่าและนายุง
อยากไปตัดซอยก็บ่ได้ติ
ฮะ เออ น้องละคุณก็นายุงเลย
อยากไปตัดซอยก็บ่ได้เนาะ
เมื่อยไปน้ำป่า บ่อนได้งามๆแห้งไปป่ากระบืนไปเลยเลย โอ้เดี๋ยวถูกต้นหนึ่งมีแห้งใจ โอเค
มันน่าสิมีแรงใจตัวหนึ่ง
ง่ายก็มีแห้ง
เอาตัวนั้นคือบ่เอาเขือบโลด
บ่ของเพิ่นเนาะ
ตัวนั้นเอาขึ้นมาได้บ่
เดิน
ฮะ
บ่ได้เนาะ
โค้งหมดได้ป่ะนี่ โค้งไปทางพุทธ
โค้งเลยก็ไปเอาหันแล้วคะแนนมันบ่เต็มไปเอาให้มันหมดเด้อล่ะอยู่ในหัว
โอ้เอาขึ้นน้ำขั้นแล้วอ่ะ
ไปก่อนไปก็ไปค่ะ
ยังอีกบ่ปะนาง
ยัง
ปาดดู พื้นลายนะซะเนาะ
คะแนนว่าเสียมากองบนเดียวมันก็บ่ไหวได้เบิ่งเลยหนทาง
โดย
ตั้ง
รถนี่ก็
ต้นกองหนึ่งอยู่นี่เนี่ย
คนขึ้นพี่น้องเพิ่นก็สิไปใส่ต้นตัวใหม่อีกเนาะ เด้กองนี่อีกพี่น้องพื้นเพิ่น พอที่โต
อันนี้คือสิบ่มีปัญญาเนาะ
<laughs> เป็นกระตุ้ดกระติดอยู่ติ
เพื่อนเอาบ่ได้เออเพื่อนน่ะ
ฟ้าพี่น้องพื้นปะนาง คักเนาะ ฟ้าบรรยากาศดีแฮงเลยอยู่นี่
คือจิหล่อหลายเด้
ควาจิรอหลายบ่
แต่พี่ป่าว่าสิจอดนั่นนี่บ่เห็นรถผู้ใดป่าเลยขี่เขาใน
เออเฮาก็ขี่มาเลย
มาทางนี้ไปนี่
มันก็ออกได้อยู่ นี่กับพื้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยผมสิมาใส่ตัวนี้อีก
เมื่อวานนี่เขาพูดนี่นี่ได้คุดที่หรอ
อืม ถ้ารถไผสาจอดนั่นนี่
รถพวกกระเจ้าอะนะเนี่ยเห็ดอิหยังก็เขาเห็ดหัวหั่นนี่
เออเพิ่นก็มาจอดในนี้ป่านี่เนาะจอดถิ่มไว้นี่ว้าที่โตควาจิรอปะนะ
แม่นของ ก็คือจิหล่อยังว่าอยู่
คุดคักได้ในหางใหม่กะมันดินอ่อน
บ่ได้ถือเสียมมาเห็นหลายอยู่เด้
อืม คุดจิรอนะคักแล้ว มาใส่เอาตัวนี้อีก
ว่าเขาบ่ได้พื้นงามดอกหาเก็บเนาะ
เออพื้นซำนี้ก็เอาแหละมันก็งามแหละ ดีกว่าเฮาไปซื้อ เพิ่นก็มามาใส่ตัวนี้อีกพี่น้อง
เฮ้ เพราะว่าสิเต็มเลยดอก
ตัวนั้นก็ยังเด้
แปลกเนาะเสียงรถไถนี่บ่มีห่างเนาะมีทุกอย่างเดียว
แล้วฟังเสียงมันก็ว่าถูกๆเลย มันบ่ได้ว่าว่าให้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  เจ้าขับรถได้ได้เสียงมันคือเสียงแบบนี้
เสียงรถไถเป็นแนวนั้น อึบ
เจ้าของดินเพิ่นว่าอ้าวขึ้นนั่งว่ะเขาบ่มีปัญญาเด้เอ็มพ่อใหญ่อันนี้เราอันนะหาคุณกินหล่อได้เด้ ป้าได้ฮอดปวกได้ฮอดได้จิหล่อว่ะ นี่ยังมาหาขุดปวกอยู่เลย
หาคุดกิโล
ได้บ่อะไรใส่จิหล่อจ้ะ
ได้บ่
ได้หลายเติบ
ใช้แต่เบิ่งแน่น่ะ
แค่นี้ก็มีควายกิโลเนาะ
อันนั้นเขาขุดก่อนน่ะ
อ้า
มันเขาบ่ขุด
ว้า
มันเขาบ่ขุดกันละร้อย
โอ้โหเต็มเลย
เห็นบ่ เขาเห็นลายอยู่ได้คุยมันค่ะ
อืม เขาขุดก่อนแค่นั้นนี่
บ่ได้มาเอาพื้นบ่
คนแรงเลย
เฮ้ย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 คนละอันคนละอันพี่พี่พี่น้อง
อืมใช้เลยคนละอันก็แห้งหลายเลย
เขาชิดาเขาขี่แต่ขี่เต้นด้วย
ของ
ไปมาก่อนก็ได้ก่อนสิ
ของปะบนบ่
ไปมาก่อนได้ก่อน
เออ
ของปะบนบ่
ทำปลาไว้แล้วบ่ได้
เออ
อยากได้ลายเนาะเอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลยเขาด่าเขาขี่แต่ ไม่ได้มาแต่พื้นบอกมันนี่
จะแรงจะแรงว่ะ
โอ้
เอาบ่เป็นพื้นชุดเก่าซะนี่
ตอนเช้าหากิน
เดี๋ยวเข้าใหม่
ตอนเช้าหากินก่อน
เดี๋ยวพ่อมันจะบ่ปาก
แต่จะเกี่ยวเลยนี่
หากันสองเที่ยว
นี่
น้องเรียนเลย
มาหาข้าวเดียวยังไงสองเกี่ยว
โอ้ยมันคนละเจ้า แกให้คอยแน่แกให้เจ้าแน่นะมันเป็นเจ้าเดียว แสดงว่าอยู่ อยู่รักอันนั้นเป็นหมายแล้วของข่อย
อืม
อะไรมันเอาเวียนหาเอาหมูมันอยู่หนาว
รักดี
แม่ทางหนาว ป้าไม่ได้เก็บมาเมื่อแต่อยู่ฝุ่นกันเฮ็ด
พูดแล้วยัง
มาดู
เออ
เมื่อยให้ได้เมื่อวานเลยก็มานั่งในห้องอยู่แต่แววอยู่ หาคนที่ล้อแหละเมื่อยเลย
เอาสอดครับพี่พี่ก็พี่ พี่
เจ้าให้หนึ่งได้เจ้า เจ้าเอาหากมันเจ้าหยกขึ้นได้ มันผ่านดีเลยเนาะเนาะ
แล้วเปิดเขา อาบน้ำเจ้า เจ้าเขาถ่าน
เออ
เฮ้ยเขาถ่านเขายังดอกแต่เพื่อนเลยครับรถไทย ท่านก็ นั่งเบิ่ง
ลืมมุกอีกเลยได้ค่ะ
นั่งเบิ่งคนงามเก็บปืนขึ้นรถไถ
จากการจะบอกให้ แล้วสิ ใส่ยาเองใส่ยาให้ยา
บริษัทยาแล้ว อะไรนี่แหละ
เมื่อเราก็เบิ่งผ่านลูกนั่นเลย แม่นบอกเมื่อเราเบิ่ง
อะไรเก็บเพื่อคอยจะได้ไหมก็ได้
ฮะ
แลนไปแลนมาอย่างนี้ครับ ครับ
ทางคุณท่านอันนั้นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
ตัวที่ห้าเอาคน
ไปเอาตัวนั้นก็ได้
มานั่งกันไปเอาตัวนั้นเลย
พื้นผมครับพื้นผมครับ พื้นผม
นี่
เกี่ยวหนึ่งได้เลย
เพิ่นมาส่งพื้นอีกก่อน
จะโมงเลย
เจ้าคนเจ้าคนได้ก่อนข้างต้นหุงอ่ะ
สิบโมงสามสิบเอ็ด
โอเคโอเคพอดีเกี่ยวหนึ่งเที่ยง
เออ บ่ได้บ่พื้นเพื่อกองค่ะทางหลังคะแนนเอาไปทางข้างไว้ขยันมันเต็มก่อน
เพิ่นเมื่อไรพี่น้องมาส่งเลยเนาะ รถปะนาง
คุณตั้งหุ่ง
พื้นปะนางเพิ่นพี่น้องอันนี้รถหนึ่งแล้วเมื่อไรเนาะ
ตั้งหุ่งวะ คุณตั้งหุ่งวะ
เอามานาย
อัน เสียอัน
ปะนาง ควจิรอนะ
อันติดใจอันติดใจอันที่มืออันลาตีอะไรตำหงเนาะตำหงเนาะเพิ่นว่า
<laughs> แต่มึง
เวลาช่วงลงมามันนี่กับเมื่อดอก
ฮาติโต
แล้วรถหนึ่งแล้ว
เมื่อยบ่
เมื่อย
ได้รถหนึ่งแล้วพี่น้องพื้นปะนางเพิ่นเนาะ แกเมื่อส่งก่อนบัดนี้ มีแต่หนวดหนวดเนาะหนวดพระฤาษี
นี่เป็นนวดนวด
<laughs> ลืมผ้าเด้อ อ๋อพี่โต สวดสวดรถใครแน่น้องเนาะ
อันได้ไม่ได้ไม่น้อยบัดซี่แล้วก็
อืม
ได้ไม่ใหญ่จักกันสองรถกะพอเตาเด้
แม่นมันสิไม่ง่ายและมันสิพอเตาไว
แม่นเฮาได้เอาขึ้น
อืม
เอาไม้ใหญ่ใส่แล้วมันขึ้นกองไว้ไหม
แม่น
ไม่น้อยมันนั่นเต็ม
ไม่น้อยผัดนั่นเต็ม
นั่นเต็มแต่ว่าทานก็มากอยู่แต่ว่า มันนั่นพ่อกองนะ
แม่น
ก็เลยอยากได้ไม้ใหญ่
ยังยังอีกของไผรถหนึ่งของเจ้าบ่
ของป้าบนเหมือน
เออเพราะว่าเปลี่ยนกันแล้วเนาะ
แม่คนละ
คนละรถคนละรถ
เออคนละรถคนละรถ
โอ้ย
โอ้เพื่อจะได้รถหนึ่งเจ้าเว้ย
ตัด
มาคำๆเดี๋ยววันนี้พากันกินแกงหน่อไม้ยังแล้วบายแล้ว
อืมมาคำเติมเนาะ
ใช่อยู่ไหนยังของป้าบน ไป
ไปพุ่นบ่บัดนี้
ไปหาป้าบน
อืมโต เป็นหอมทางพี่น้องเอ้ยเสียงรถดูดเนาะเต็มอยู่ ดุดพื้น ป้านางเพิ่นก็มาเก็บแถวนี้แหละ รถเพิ่นเนาะขี่เข้ามาในเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาศพมาส่งแล้วรถหนึ่ง มีแต่ไม้รุ่นใหญ่ๆแบบนี้แหละเพิ่นเอาลงเนาะ เออ เพิ่นดุดเข้าไปฮอดในผู้ใดพี่น้องผู้รถรถแมคโครเนาะรถโจกหั้นนะ เห็นแต่อันนั้น
หาขับปะบนน้องมือ
รถ ดุดกว้างคักอะไร
คือไปหนาติ๊กๆครับปะบน
แบบต้นใหญ่ๆนี่เนาะบัดนางเนาะ
บ่มีแห้งเลย
มี มีจักนี่ป้ามาเลื่อยยังเอาคักอะไร ดีกว่าเฮาซื้อได้หลายเตาเติบจูดปะ
แม่
ซื้อเพิ่นขับรถละแสนใหญ่ๆ
เอา นวด
ต้นน้อยๆแบบนี้ก็เอาคักแล้วเนาะ
แม่นคะแนนมัน
ตัดคักคือกัน อันน่ะไม้ไผสักคือหลายแท้
ใช่ ไม่ประบนตรงนี้ครับมันต้องคุณ
ว้า ตัดเก่งเนาะ ยังเพิ่นเมื่อพื้นเมื่อส่งก่อนวะ
อ่ะ พาให้มาเอาของประบนก่อน
ไปไป ไปดวงกลับมาเดะ <laughs> อีหยังในมือจ้ะนะ
ไปตัดซอยแล้ว อันนี้ไปฮื้อ
เออปลาหมึก
มาเหมือนอันนั้นน่ะนี่ ของเราก็เต็มอยู่ของละสามบ่อน
ปลาปลาบนบ่นะ
ของเขาก็ยังสองบ่อน
พาอานนท์มาเข้าห่มก่อน
เพิ่นซอยไม่เท่าเพิ่นน้ำตัดคือก็บ่ไหว
ปลาเอาแล้วตัดกับไผนะ เออ ปะนางเพิ่นก็ไปหาเก็บหนวดๆมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เก็บหนวดแล้ว
เนี่ยปะนางนี่ต้นนี้ต้นนี้บักลงโลดต้นนี้
แบกไล่กันเมื่อย ฮะบ่นอนโคลเคลนะยังบ่มีปัญญา
<laughs> ใหญ่เนาะคักอะไร ต้นใหญ่ๆเลย
อ้าวมาค้ำแอวเบิ่งให้หยังก็เลยซอยนะแม่
<laughs>
พญายาว
เพิ่นตัดเลื่อยปะบนเพิ่นเนาะเอาเลื่อยตัด แถวนี้พี่น้องเพิ่นเอาลงล่มลงเบิดเนาะ ไม้แถวนี้ จนหอมเข้าไปอยู่ ไม้ยังเพิ่นตัดนี่ไม้เข่งบ่
จาก ไม่ยัง
แต่
ไม้แต่
ไม่แต่ ไม่สู้เลื่อยได้ฮะไม่แต่
อืม
แต่น้ำไว้นี่ฮะ โอ้คือกินของแก่นแท้เฮ้ย คือกินของแก่นแท้
อืม
เขากูขึ้นหน่อยแค่นี้เขาบ่ซอยบ่เนาะ
อืม
กูต้องพูดมาสารมาปูให้เขาถ่ายไปเบิด
อ้ายโต มีแต่มีแต่ไม้ต้นใหญ่ๆ
บังเด้อบังเด้อกินข้าวเที่ยงวะ
มันลงมาปะบน
อย่ามันลงเลย ใครนี่มามาจับของใจในบัด อ้าวโกย
ขบวนเพิ่นพี่น้องไอ้พวก
กินหมดแล้วว่าน้ำมันนี่
ขบวนกับปะนางกับไปดึงนะปะนะ เมื่อยแล้วบ่
เมื่อยแล้วป้าเมื่อย
มันสิกวกลงระเบ้ย
บ่
มันตกกวก
เจ้ากะหลีกนะแม่
เอาโลด เห็ดคืออีหล่าค่ะ
ไปไป ไปงั้นเอาเจ้า
ขบวนเพิ่นตัด
โอ้ยทางมันลงหลาย
เจ้าว่าย่านเนาะ จะเอาเงาเดียวนี่ก็พอแล้ว
เอาเอาเพียงเอา
กัน เตาหนึ่ง
โทษนะอ้วนให้นะอ้วนมาตัด
มันไปที่ละจะมันไปใส่บุ หานมันบ่ฮักดอกบ่มีปัญญา
ปะนางขึ้นเลย <laughs> สิขึ้นไปตัดอยู่ไสแด่นี่
โอ้โหใส่ขึ้นมาเมื่อยไทยนอกพี่น้องเลย
เอาก่อน ขึ้นนั่งน้ำปะนางก่อน <laughs> อากาศ
อัน
ว้า
คนสองคนเลยสองอัน โอ้
ยังเลยเขา
ขบวนเพิ่นตัดกับหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปทิมใช่เลยคันเรือ
ไม่กองใหม่อันนี้ กองใหม่ตัวนั้นแหละ แต่มันบ่เข้าตัวนี้ก็เอาตัวนั้นแต่ว่า
อืม
มัน
เปลี่ยน
เปลี่ยน
บ่แม่นเต็งเต็งว่าเลื่อยมันสู่คนเต็งว่าสู่แล้วมันเมื่อยเขาเมื่อยเขา
ขบวนเอ้ยเมื่อยบ่ขบวน
เมื่อย
<laughs>
บ่แม่นบ่แม่นคนนั้นเมื่อยบ่เฮ้ย
ฮะ
บ่แม่นคนนั้นบ่แพ้เรื่อย
เพิ่นขึ้นตัดต้นใหญ่ปะนางก็อยู่ดีบ่ดีเนาะขึ้นสูงสูง
เอ้า ยังว่าขึ้นเบิ่งนี่แหละ
ปาติโต รถจกพี่น้องเบิ่งสิขึ้นเบิ่งรถก่อน
สองอันเด้อน้องลาตี้เด้อ
มั่งอยู่ผู้
ว่าเนาะพี่น้องโห
แต่ว่าแต่ว่าป้าบนนี่บ้าน้ำพื้นเด้
ดุดหอนในผู้เลย
บ้าน้ำพื้นเนาะพื้นอยู่ทางนอกผูกกระบักหลายๆ เห็นในไซแลนด์เข้ามาทางที่
อืม โอ้เราเห็นตัวนี้งามเราก็มาพี่แล้วเนาะ
ป้าน้ำพื้นไม่งามแล้วก็ป้าก็ไปเรื่อยๆความจริงก็งามมาถูกหม่อง
เพิ่นอยากได้ตัวนั้นตัวนี้เนาะไม่ก็มีแต่อันงามๆแต่ว่าเอายาก
ป้าเมื่อยช้างอันนี้นะป้าบ่ได้ช้าง
อืม อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอบอ้าวหน่อยนึง ปะนางกาคอยหาสิเอาตัวใดเด้สิเอาตัวใดเด้ <laughs> โอ้ยได้รถหนึ่งก็มีมีแหงใจอะไรแล้ว
ได้รถหนึ่งเลยเด้
เออ
วะ
ได้รถหนึ่งก็เพียงเอาหนวดมันได้ขอไปได้อัน
ไป
อืม
น้ำมันเลื่อยแตดแตดเนี่ย
ป่ายังไม่ได้พอโหลดได้ป่าหาได้
ขอเมื่อย
ญาติน้องอนนท์แน่เลื่อยนะหันกับน้องอนนท์ฉอ ขึ้นไปเลื่อยไหมมันก็ขึ้นน้ำน้องอนนท์กันแล้วก็ยาซะนั่งอยู่ในห่ม
โอ้ เพิ่นก้นลงอีหลีได้อพี่น้องเพิ่นก้นลงเป็นเหงาเป็นเหงาเนาะโห
ฉี่ไปผูกอีกแหละ
ดี
นางตัดมาตัดกัน
อากู อากู
ร้าน
หลานก็เมื่อยอากู
ร้านกับเมื่อยละคุยว่าถ้า
ย
ถ้าพอดอกคูณมา
ต้นใหญ่เนาะเพิ่นตัดกับหลานสาวเพิ่นพี่น้องโห
พอดอกคูณแก่ลุง ลุงแหล่เป็นไข่
อืม เอาเลื่อยน้อยๆตัด
เมื่อยเลย
ชงน้ำมัน
เมื่อยติยังสิโตกะ ติติมัน
<laughs> เมื่อยแล้วก็ป้านางก็ตัดนะแม่เดี๋ยวเมื่อได้ <laughs> ย่างไปหน่อย
เมื่อคือกันแล้วว่าถ้าพอดอกคูณมาค่ะผลสิมาบ่มากับเมื่อแล้วกับ
เออ
น้องดอก
หน่อยเพิ่นก็มาแก่เพิ่นเอาพื้นป้านางมาส่งอยู่ รถหนึ่งแล้วเด้เพิ่นได้รถหนึ่งละ
คนเก่งเนาะ
ขึ้นไปตัดหอดเทิงพุ่นแหละ <laughs> บ่แม่นมีคนมาลักตัดซอยบ่จัก
ย่านอยู่
<laughs>
คนกว่าเอื่อยได้เออดื้อแล้วเต็งดึงอะไรเมื่อยดึงอ่ะ
ป้านางเรามั่นใจว่าเราดึงได้เราก็ดึง
คือเห็นมันเลาะแหละเลาะแหละ
อื้อหือ
ตัดทางปลายให้ตัดโลด
แล้วแหละอยู่ห่างแต่ว่ามันมันดึงไม่ออก
เพิ่นไปตัดงาอันพุ่นแหละงาน้อยๆพี่น้อง
นะสีใส่เออ ใส่น้ำมันอันเหนียว
อืม
อ่ะ
อาไปนี่แหละทำซาขวัดถ่าน
ใช่หรือบอกมันได้จูดแล้วเพราะแหละ มันได้จูดเลย คอยได้ยังทันได้จูดเลย
เอาน้ำให้เหลือกินได้เหลือน้ำ
พระมันก็เข่าลิ้นนะ
เหลือจะกินน้ำ
เขาได้พัดจั่วจั่ว
สงสัย สงสัยผู้บ่าวชี้ให้เมื่อกี้นี้
<laughs>
ผู้ว่าก็ไกลไปไกลมาแถว
พื้นแห้งใหม่เนี่ย
ผู้บ่าวก็ไกลไปไกลมาอยู่ย่านสงสัยก็จะพ้นให้
นี้
อืม <laughs> ปะนางเพิ่นไปตัดทางปลายเนาะ
ย่านมันพ้นก่อนนะ แถวมันนั่น ทึบๆเนี่ยพี่นางเดียวบ่เห็นนั่นเลย
โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวกาสิจบคลิปก่อนพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวป้านางเพิ่นกาสิเมื่อแล้วเพิ่นถานรถไถมาก่อน ไปเตาถ่านบ่ป้านาง
แม่น
เออ
ตำหุ่งกินได้ไหมนี่
โดย เอาสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดี
สบายด
สีบายดีจ้า
ป้าผู้สาวตัดพื้น <laughs> ตัดแห้งๆเด้อ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็แวะมาหาป้านางอยู่ป่าพี่แหละ พอดีเพิ่นก็เอาพื้นขึ้นรถไถเนาะมาส่งรถหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็ โอ้ยโตที่ดินเพิ่นก็กว้างขวางแฮงพี่น้องเพิ่นดุดเนาะ เพิ่นดุดมาฮอดในพี่แหละพี่น้องคักอันนี้มีแต่พื้น โดยเอาคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี